รวยแน่ถ้าเชื่อผมปัจจุบันนี้ผมมีรายได้เดือน7ล้านกว่าแล้วก็อาจจะมากกว่าด้วย ผมมีลูกทีมคนหนึ่งมีรายได้เดือน700,000กว่า แล้วก็อีกหลายๆคนซึ่งกำลังตามมา สวัสดีครับ ผมศรีกรุงอรุณสวัสดีประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับคำว่า Passive Income มันต่างกันยังไง Passive Income ก็คือคนที่กินเงินเดือน คนที่ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับขายตรงมันจะมีรายได้ส่วนหนึ่งนะยกเว้นข้าราชการหรือทำงานบริษัทหรือทำงานองค์กรเพราะฉะนั้นเกษียณอายุ60ก็จะมีเงินเดือนนะเดือนสุดท้าย จะจ่ายจนกระทั่งเสียชีวิตการที่จะจ่ายเงินบำนาญเนี่ย มันจบตรงเสียชีวิตใช่ไหม แต่ของเราเนี่ยที่เป็นศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วยระบบ MGM เนี่ยเราจะจ่ายคุณตั้งแต่บาทแรกที่คุณเข้ามาถ้ามีผลงานมีลูกทีม เราจะจ่ายคุณนะจนกระทั่งถึงวันที่คุณเสียชีวิตก่อนเสียชีวิตคุณระบุแล้วคุณจะจ่ายใคร หลานคุณลูกคุณคนไหนคุณระบุเราก็จะตามไปจ่ายคุณ ตามที่คุณสั่ง โดยที่ไม่มีข้อแม้ประกันรถยนต์พรบเป็นกฎหมายบังคับทุกคนต้องซื้อแล้วแล้วหลายๆคนก็ซื้อไปเป็น1ไป2ไป3ผมเปรียบว่ามีลูกค้าหนึ่งรายต้องซื้อพรบและซื้อเพศหนึ่งด้วยต้องจ่ายเบี้ย 20,000 ปกติเขาจะจ่ายอยู่ 20,000 แล้ว ถ้ามาเจอผม ผมชวนให้เป็นสมาชิกศรีกรุง แล้วคุณจ่ายจาก 20,000 เหลือ 17,000 ผมเชื่อเขาทำแน่ในเมื่อเขาซื้อราคาถูกอยู่แล้วแล้วเขาก็ยังมีได้ด้วย เขาบอกต่อเพราะเขาต้องการให้เพื่อนเขาหรือญาติเขาเนี่ยซื้อประกันในราคาถูกเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่เขาบอกต่อมันจะเกิดเม็ดเงินเราเรียกค่าคอมมิชชั่นจะจ่ายเขาประกันรถยนต์เรายกพรบกับภาคต่อใจมันดีตรงนี้ว่า เราขายปีนี้ปีหน้าเขาต่ออายุเราก็ได้ เราก็จะได้ต่อไปด้วยเราเรียก passive income เพราะตัวนี้ได้ออกมาปุ๊บเนี่ยนะแต่ละปีแต่ปีมันจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หลายๆครั้งคุณจะทำแค่3ปีคุณมีรายได้เดือนละเป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนละรายได้ตัวนี้ คุณหยุดเมื่อไหร่ลูกทีมไม่หยุด มันก็จะทำรายได้ก็จะหยุดอยู่กับคุณละการเข้า MGM เนี่ย คุณมาเรียนรู้ ขายเพื่อเรียนรู้ แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องสร้างทีมงานคุณเอาความรู้ที่เรามีให้คุณไปสอนต่อพอเขารู้เขาก็ไปบอกต่อ ทุกๆคนบอกต่อแล้วมีเบี้ยประกันเข้ามา คุณจะมีลูกทีม1คน100คน1,000คนไม่จำกัดเลย หลายๆคนนะ มีรายได้ให้คุณตั้ง 1% ปีที่ผ่านมาเรามีเบี้ยประกันภัย 3,800 ล้านถ้าได้ 1% ไม่ต้องว่าได้ 1% ก็ได้38 ล้านเนี่ยตัวนี้ก็จะตามไปจ่ายคุณปัจจุบันนี้เนี่ยผมมีเบี้ยประกันภัยถ้าปีนี้ผ่านไป 3,800 ล้าน ผมเหลือ 2% ผมก็ได้เดือน7 ล้านกว่าใช่ไหมล่ะมันก็จะตามผมไปจ่ายจนกระทั่ง จบชีวิตผม แล้วคุณคิดว่าปีนี้ ผมจบที่ 3,800 ล้านเหรอ ปีหน้าเกิดต่ออายุมันกลายเป็น 4,000 กว่า 5,000 กว่ามันจะโตไม่มีขีดจำกัดเลย มันก่อนผมเสียชีวิต ผมก็ไปบอกว่าผมมีมรดกตรงนี้นะเดือนนึง7 ล้านกว่า10 ล้านกว่าในอนาคตต่อไปผมจะมอบให้ลูกผม ชื่ออะไรหลานผมชื่ออะไร ก็จะตามไปจ่ายโดยไม่จักจบ นี่คือ Passive Income ของ MGM ที่มันสวยหรูไม่มีใครมีครับผมมองมาหลายๆที่แล้ว ระบบ MGM เนี่ยนะเหนือกว่าทุกที่ไม่มีใครตามไปจ่ายคุณตลอดชาติไม่มีเงินบำนาญหรือเงินตอบแทนเนี่ยมันจบแค่ชีวิตเรา แต่ถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุจบละ เราจะรับบำนาญมาแค่ครึ่งปีแล้วเกิดเหตุเสียชีวิตจบละ แต่ของเราไม่ใช่คุณเสียชีวิตเนื่องจากอะไรก็แล้วแต่ เราตามไปจ่ายคืนลูกหลานนี่คือผลตอบแทนที่ไม่เหมือนกันเราจ่ายคุณตลอดชาติระบบเครือข่ายทั่วไปหรือระบบเงินบำนาญทั่วไปมันจบในชีวิตคุณก็จบครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ